ขนหนา
พี่ช่างทำไมไซบีเรียนถึงได้มาตัดขนสั้นครับ
น้องมีปัญหาเชื้อราค่ะ
น้องมีปัญหาเชื้อราตรงไหนครับ
ครับยังเจ้าของไม่ได้แจ้งไว้ แต่ว่า
อือหือ
เขาพาไปหาคุณหมอมา คุณหมอบอกว่าน้องเป็นเชื้อราจะต้องมาโกนขนสั้นออกหมด เพราะว่าตัวเชื้อรามันจะไปตามลามไปตามขน
อืม อันนี้น้องเป็นไซบีเรียนนะครับขนหนาเนี่ยนะฮะดูความหนาของขนของน้องนะ มันมีปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นที่ผิวหนังของน้องนะครับทำให้เกิดเป็นเชื้อราที่ผิวหนัง แล้วก็เจ้าของพาไปหาหมอแล้วนะคุณหมอแนะนำว่าตัดขนสั้นนั้นจะได้ลด ความอับชื้นนะครับลดสาเหตุของโรคผิวหนังดูแลรักษาง่าย การตัดขนสั้นจะลดปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับนอกจากลดความอับชื้นสาเหตุของโรคผิวหนังแล้วยังเป็นการลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัดลดการสะสมพวกสิ่งสกปรกด้วยนะครับเราจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายอีกข้อหนึ่งก็คือลดปัญหาเรื่องการฟุ้งกระจายของเส้นขนนะครับที่ชอบหลุดร่วงแล้วไปติดเสื้อผ้าติดเบาะเฟอร์นิเจอร์ที่นอนหรือว่าติดเข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับอันนี้การตัดขนสั้นก็จะช่วยได้ ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะครับอันนี้เราแค่จับเบาๆขนก็หลุดร่วงออกมาเยอะเลยเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะหรือว่าถ้าอยากได้สุนัขที่ขนยาวไว้การสางขนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยในการลดปัญหาเรื่องขน ฟุ้งกระจายในบ้านในรถได้นะครับ ก็มี2อย่างนะอาบน้ำสางขนบ่อยๆนะครับสางขนให้ขนที่ตายแล้วนะออกมาจากตัวน้องนะครับก็จะช่วยให้ลดปัญหาเรื่องขนฟุ้งกระจายนะครับหรือว่าตัดขนสั้นแบบนี้เลยก็ลดปัญหาได้เช่นกันนะครับการตัดขนสั้นก็จะลดหลายๆปัญหาออกได้นะปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดการสะสมความร้อนในร่างกายที่ทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆแล้วก็ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องผิวหนังนะครับ โอเคครับฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจจะตัดขนสุนัขหรือว่าอาบน้ำสางขนสุนัขนะครับแล้วก็สุนัขไม่ได้จำเป็นจะต้องอาบน้ำทุกวันนะ อาบน้ำสัปดาห์ละครั้ง2สัปดาห์ครั้งก็ได้นะครับเพราะว่าสุนัขไม่เหมือนคนนะครับเขาขนหนาแห้งยากถ้าเราอาบน้ำทุกวันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการสะสมความอับชื้นที่ผิวหนังของน้องที่ทำให้เกิดเป็นกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันได้นะครับแล้วก็อาจจะไม่สบายเอาได้นะเพราะฉะนั้นการอาบน้ำก็ควรจะต้องดูระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับสุนัขตัวนั้นๆนะครับ ขอบคุณครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ0866404443รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ